ครับผมสวัสดีครับแม่แม่ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะครับวันนี้ก็ควานโก้ก็ได้กลับมาจาก เอาสับปะรดนะครับ ไปตั้งแต่เช้านะครับเพิ่งได้กลับมานะครับผม ไงก็วันนี้ก็กราบขอบพระคุณครับ คุณพี่นะครับทางจิตอาสานะครับช่วยเหลือช้างพัทยานะครับผม ก็กราบขอบพระคุณมากๆนะครับที่ท่านได้อนุเคราะห์นะครับเรื่องสับปะรดนะครับผม วันนี้ก็ได้มาแล้วนะครับหนึ่งเที่ยวนะครับ หนึ่งเที่ยวกับสองเชือกนะครับยายบุญมีนะครับผมกับรุ่งเรืองกับรุ่งเรืองช้างท้องนะครับสะพานบุญนะครับก็ขอกราบขอบพระคุณนะครับผมเรื่องจิตอาสา ช่วยเหลือช้างพัทยานะครับ อันนี้ก็เดี๋ยวจะมาให้ดูนะครับ น้องรุ่งเรืองนะครับวันนี้ก็ ตาก็เริ่มจะดีขึ้นนะครับน่าจะดีขึ้นนะไม่มี ที่ตามีนิดๆนะครับผม แต่ก็ไม่ไหลแล้วครับตาไม่ไหลแล้วนะครับผมก็ เป็นอาการที่ดีดูดีนิดหนึ่งนะครับผมวันนี้ ส่วนเมื่อวานก็ ต้องกราบขอบพระคุณนะครับผู้ใหญ่ใจดีทุกคนทุกท่านนะครับ ใจดีนะครับก็ ยังไงก็ฝากเหมือนเดิมนะครับกับน้องรุ่งเรืองนะครับผม ครับผมวันนี้วันโก้ก็เพิ่งมาถึงเหนื่อยๆนะครับก็รีบยังไม่ได้สักคลิปเลยก็เลย รีบมาถ่ายนะครับขอบคุณนะครับแม่แม่ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะครับ ที่ให้รุ่งเรืองนะครับเป็นสะพานบุญนะครับกับช้างแปดเชือกเมื่อวานนี้ก็ เป็นไปด้วยความเรียบร้อยนะครับ ก็มีหลายท่านหลายคนเข้ามานะครับช่วยเหลือนะครับผม ท่านแรกก็คุณนายดาวของเราครับฟาดไปเลยครับห้าสิบตะกร้านะครับผมเมื่อวานนี้โอ้โหชุดใหญ่เลยครับผม ก็กราบขอบพระคุณนะครับคุณนายดาวนะครับผมก็ขอให้ท่านนะครับ มีสุขภาพแข็งแรงนะครับคิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนานะครับคิดเงินให้ได้เงินนะครับผมทำธุรกิจการงานอะไรติดต่อธุรกิจการงานอะไรก็แล้วแต่นะครับ ขอบารมีนะครับ ที่ท่านได้สร้างกับช้างนะครับ ให้หนุนส่งท่านให้สำเร็จลุล่วงทุกประการนะครับผม อันนี้ก็ต่อมาด้วยคุณแม่เตือนใจนะครับคุณแม่เตือนใจก็สิบตะกร้านะครับสิบตะกร้านะครับผม แล้วก็คุณพี่เอื้องฟ้านะครับ แปดตะกร้านะครับ แล้วก็คุณ คุณพี่สุบรรณนะครับ ขาประจำนะครับคุณพี่สุบรรณคุณพี่คำเขียนนะครับผมก็ หกตะกร้านะครับสองท่านนะครับผม แล้วก็มาคุณ คุณพี่กุลธิดานะครับ ที่มาปิดจ็อบให้นะครับ คุณพี่ปุ๋ยนะครับขอบคุณครับคุณโทมัสนะครับ ผม วันนี้ยายบุญมีก็ ทดสอบฟันนะครับ ลองกิน ทางมะพร้าวดูว่าจะกินได้ไหมนะครับ ก็ดูก็ฟันน่าจะ หายเจ็บแล้วนะครับ ผม วันนี้นะครับ ก็กราบขอบพระคุณมากๆนะครับ ผมก็ฟานโก้ก็ไม่มีอะไรนะครับ ก็ขอจบ ฝากข่าวนะครับไปเพียงแค่นี้นะครับ ก็ยังมีอีกหลายเรื่องนะครับ ก็เรื่องนะครับที่ควานโก้ได้แจ้งแม่ๆไปนะครับเดี๋ยวนี้ก็มีหลายท่านนะครับ มอบคะแนนเข้ามาบ้างแล้วนะครับ คือ เราจะไปทำบุญกันนะครับกับ กับช้าง ปางของเด็กชายบุญรอดนะครับ ที่ควานโก้ได้แจ้งไปนะครับ ก็มีท่านผู้ใหญ่นะครับ มอบคะแนนเข้ามาบ้างแล้วนะครับ ถ้ายังไงก็อยากช่วยเหลือก็เชิญได้เลยนะครับควานโก้ก็จะเป็นสะพานบุญให้เหมือนเดิมนะครับ ผม ร่วมด้วยช่วยกันนะครับทำบุญนะครับทำบุญกับช้างนะครับ เพราะว่าโควิดรอบสามมาแล้วนะครับ มาแล้ว คราวนี้ไม่รู้ใครจะเป็นอะไรนะครับ ก็ มีอย่างเดียวคือสะสมบุญอย่างเดียวแล้วครับ ช่วงนี้นะครับ ผม ทำบุญก็ได้บุญนะครับ เพราะว่าโควิดเริ่มเข้ามาแล้วนะครับ รอบที่สามนี้ก็ วานโก้ก็คิดหนักเข้าไปอีกแล้วครับ ว่าจะไปยังไงมายังไงนะครับ ที่แน่ๆต้องอยู่กับที่ก่อนนะครับ ห้ามขยับเขยื้อนนะครับ ก็รอทานน้ำใจนะครับ รอการบุญทำบุญจากแม่ๆทุกคนทุกท่านนะครับ ช่วยเหลือ ถ้ายังไงก็ เอาให้เต็มที่นะครับ รอบที่สามนี้นะครับ เอาช่วยบุญให้เต็มที่เลยครับ คุณแม่จ๋าช่วยกันนะครับ ทุกช้างทุกเชือกนะครับ บางเชือกเขามีช่องมีอะไรใหญ่โตไปแล้ว เขามีช่องแล้วก็ ควานโก้ก็ไม่เป็นไรนะครับ ส่วนช่องช้างบางเชือกยังไม่มีช่องควานโก้ก็จะ คอยเก็บคอยเลี้ยงไปนะครับ ตามอัตภาพนะครับ ตามความช่วยเหลือจากแม่ๆมานะครับ ผม วันนี้นะครับ วันนี้ก็มีเข้ามาแล้วนะครับสำหรับ จะไป ช่วยเหลือนะครับ ควานทางบ้านเด็กชายบุญรอดนะครับ คุณพี่กุลธิดานะครับ ก็โอนจะโอนเข้ามาแล้วนะครับห้าร้อยคะแนนสมทบทุนนะครับ เดี๋ยวควานโก้จะเช็คอีกหนึ่งรอบนะครับ ว่ามีกี่ครอบครัวนะครับ เราจะไม่แจกแบบ เราจะไม่แจกแบบเป็นเชือกนะครับ เพราะว่าเราจะแจกครอบครัวนะครับ เพราะว่าบางครอบครัวก็มีสามเชือกอย่างนี้นะครับ มันคิดไม่ได้ต้องคิดเป็นครอบครัวนะครับ บางครอบครัวก็มีเด็กมี เดี๋ยวควานโก้จะแจ้งอีกครั้งหนึ่งนะครับ ว่ามีเด็กกี่คนมีอะไรยังไงนะครับ ส่วนเงินที่ท่านคุณพี่กุลธิดาก็ โอนจะโอนเข้ามาแล้วนะครับห้าร้อยคะแนน ถ้าแม่แม่ท่านไหนอยากช่วยเหลือสมทบ หรืออยากรู้ยอดนะครับควานโก้ก็จะแจ้งไปอีกรอบหนึ่งนะครับ วันนี้ควานโก้ก็ขอยุติ คลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับก็ขอให้แม่ๆทุกคนนะครับ มีสุขภาพแข็งแรงคิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนานะครับ คิดเงินให้ได้เงินนะครับ ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักรักษา แม่ๆทุกคนทุกท่านนะครับ ก็กราบปัดสวัสดีครับผม ขอบคุณครับ